ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเว็บหนึ่งสี่หนึ่งโซนนะครับผมก็เป็นเว็บเปิดใหม่นะครับ เปิดเพื่ออยากให้น้องๆได้ รหัสดีๆเล่นกับอ๋อเล่นกันทุกคนโอ้โหทุกคนดูดิแบบเขาเขียนหน้าเว็บเลยนะดูดิทุกคน เป็นเว็บเปิดใหม่นี่ครับนี่นะครับ ก็จะมีผู้โชคดีล่าสุดอยู่นะครับห้ารายการล่าสุดนะครับนี่สุ่มได้ของรางวัลหมัดไซตามะนะครับสุ่มได้เมื่อเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบเก้านี่ครับผมดูดิแบบมีคนสุ่มได้ของรางวัลมากมายเลยนะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเอ่อสมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับแล้วก็สมัครชื่อผู้ชื่อผู้ใช้งานนี่ครับผมเออแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับใส่ไปตามที่เราจำได้เลยนะครับผม ใส่ไปมั่วๆเลยก็ได้นะครับแต่เราต้องจำได้นี่ครับผม นี่นะครับแล้วก็กดจะไม่ต้องใช้โปรแกรมอัตโนมัติต่อนะครับแล้วกดสมัครสมาชิกไปเลยนะครับผม นี่ครับอาจจะมีเสียงรบกวนขออภัยนี่ครับ สำเร็จนะครับสมัครสมาชิกสำเร็จนี่ครับผมมันก็จะเข้ามาหน้านี้ครับหลังจากนั้นเราก็กดเข้าไปตรงที่คำว่าเติมเงินนะครับ นี่ครับ เราจะเติมแบบ อั่งเปา wallet นะครับผม นี่เราก็ดูวิธีการเติมก็ได้นะครับนี่ครับเลื่อนมาตรงนี้นะนี่เห็นไหมครับ มันจะเขียนบอกอยู่นะครับผมแล้วก็มาตรงซองของขวัญนะครับแล้วก็กดสร้างซองนะครับเป็นเป็นหนึ่งซองนะครับแล้วก็กดสร้างซองนะครับ นี่ครับมันก็จะมาอย่างนี้แล้วกดยืนยันไปกดปุ่มยืนยันแล้วคัดลอกลิงก์มาครับประมาณนี้นะครับผมอืม พอเราคัดลอกลิงก์มาแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้แล้วกดเติมเครดิตไปเลยนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาหน้าหลักเลยนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปเติมก่อนนะครับเดี๋ยวผมมานะครับผม โอเคนะครับหลังจากที่เราสุ่มไปหมดไปตั้งหลายเครดิตแล้วนะครับดูเครดิตผมเลย เหลืออยู่สองร้อยหกสิบห้านะครับจากสี่ร้อยเครดิตนะครับรอบนี้ผมจะทำการสุ่มนะครับผม สุ่มจนกว่าจะได้ครับเอาแบบจนกว่าจะได้ครับไม่ได้ไม่ยอมนะครับเติมเพิ่มเลยนะครับ คือแบบยังไงครับทุกคนรอบนี้มันต้องต้องเฮ้ย เอ้าเชื่อได้ ไอ ดี หมวก เอส แต่ได้ ไอ ดี แรกนาล็อกนะครับหัวค้างคาวนะครับเฮ้ยทุกคน นี่ไงทุกคนคือแบบมันเขียนบอกตรงนี้เลยนะผมก็ขอเซ็นเซอร์ไว้แล้วกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมีคนแบบเข้าไปอะไรเงี้ยผมจะเอาไปเล่นแบบคนเดียวอะไรเงี้ยครับทุกคนก็คือมันได้จริงนะครับเว็บเว็บอะไรวะ หนึ่งสี่หนึ่งโซนนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะ เล่นนะ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัส Free Fire นะครับผมก็เนื่องจากหลายวันแล้วนะครับที่ผมไม่ได้หลายอาทิตย์แล้วสิที่ผมไม่ได้แจกรหัสนะครับ หลังจากที่เราหายกันไปนานนะครับผมก็จะกลับมาแจกรหัสแล้วนะครับใครที่อยากได้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์ก่อนเลยนะครับแล้วกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับแบบฟรีๆนะครับแล้วผมก็จะมาแจกเพชรห้าร้อยเพชรเพียงหนึ่งรางวัลนะครับเอาไปเติมสิทธิ์ขั้นสูงแบบฟรีๆเลยนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ไว้แล้วก็พร้อมกับลิงก์เฟซนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในรหัสให้ดูเลยนะครับ ที่จริงรหัสนี้ผมก็เคยทำคลิปแจกไปหลายรอบแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับรหัสนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับรหัสตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวกิจกรรมเลยเฮ้ย มันรีแรงแล้วนะครับทุกคนดูดิ ของอย่างเยอะเลยครับผมขอกดรับไปก่อนนะครับ เป้งนี่ไงครับเอ้ย โอ้ที่เลยนะครับเดี๋ยว อ่าท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูในตรงอ่าไอ้นี้นะ คอลเลกชันตรงนี้นี่ครับที่เรารับมาเมื่อกี้นะครับผมเป็นของในส่วนของพื้นหลังนะครับอ่าที่มันรีแรงของสีสีนะครับผม มันจะเท่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูอ่า เอ เอ็น กันด้วยนะครับ เอ เอ็น เรืออะไรนะครับไม่ทราบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูเฮ้ยอย่างเท่ครับทุกคนดูดิ แบบมันเป็นแบบโทนแบบสีน้ำนะครับแบบเป็นเอ่อ ยังไงอะ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับก็สามารถไปรับกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเอ่ออันนี้กันบ้างนะครับเป็น skin ปืนนะครับ skin ปืน เอ เอ็น เก้าสี่ นั่นเองนะครับผม อยู่ในเออทุกคน อ่านี่ไงนะครับผม จะเป็นเอ่อ เอ เอ็น ลายสีทองนะครับบวกระยะหนึ่งแล้วก็แมกลบ magazine นะครับ หนึ่งนะครับก็ถือว่าดีอยู่นะครับสำหรับพวกสายฟรีนะครับไม่ใช่นะสำหรับ ที่ จี เอ็ม แจกฟรีนะครับ นี่นะครับ ที่หลักๆที่ผมใช้ก็จะเป็น เอ เอ็น สีม่วงนี้นะครับผมอัตราในการสองแล้วก็ระยะหนึ่งแล้วก็ลบ magazine นะครับผม อ่า โอเคนะครับใครที่อยากได้เลยครับทำตามกติกาด้วยนะครับกดไลค์คลิปนี้ถึงสองร้อยไลค์นะครับผมก็จะมาแจกนะครับถ้ากดไลค์ถึงหนึ่งร้อยไลค์ผมจะแจกเพชรเพียงหนึ่งรางวัลห้าร้อยเพชรนะครับคอมเมนต์ดีๆไว้ด้วยเลยนะครับผมท่านผู้ชม นะครับผม อ่า แล้วผมก็จะมาประกาศผลพรุ่งนี้นะครับผม ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ อืม เดี๋ยวเราจะมาเปิด skin ปืนนี้กันนะครับว่าเราจะได้ถาวรหรือเปล่า โอ้ไม่ได้ถาวรนะครับไม่เป็นไรนะครับ อืมท่านผู้ชมนะครับ ผมจะบอกเลยนะผมลืมไปแล้วเมื่อกี้เอ่อ บอกอะไรว่าทุกคนเดี๋ยวคิดก่อนนะครับผมอ่า อืมอืม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูชุดกันก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วใครที่อยากได้รหัสนะครับต้องดูคลิปให้จบด้วยกันด้วยนะครับผม ก็อย่าพลาดเลยนะครับเป็นรหัสแบบดีๆนะครับเป็นรหัสนี้แบบดีมากเลยนี่ครับของแบบครบๆกันเลยนะครับผมอาจจะรีวิวครบไม่หมดนะครับแต่ผมก็จะพยายามจะรีวิวให้มัน แบบให้หมดนะครับแต่ไม่รู้มันจะหมดหรือเปล่านะครับเพราะว่าผม ขี้เกียจเลื่อนให้ดูนะครับมันเอ่อยังไง เอาเป็นว่าเลื่อนไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับของมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะครับผม ในดูเอาเลยนะครับ อืม นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เป็นหัวบาวันนะครับผมแล้วก็มีกางกางเกงรองเท้านะครับแต่เสื้อบาวันไม่มีนะครับก็หา ก็ใครได้รหัสนี้ไปก็เอาไปเติมสุ่มได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับอืม อันนี้ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะ มาดูกิจสีกันสูงเนี่ยครับผมก็จะแจกเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับแล้วพรุ่งนี้ผมก็จะน่าจะเลื่อนขั้นแล้วนะพรุ่งนี้ผมก็อาจจะเลื่อนขั้นของผมด้วยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ ผมจะได้ตังค์นะครับจะมีคนโอนให้ผมนะครับผมผมก็จะเอามาเติมสีกันสูงนะครับแล้วก็แจกคนดูแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับผมจะสุ่มแจกนะครับ แต่ต้องกดไลค์คลิปนี้ถึงสองร้อยไลค์เอาไม่ใช่ดิหนึ่งร้อยไลค์นะครับส่วนใครที่อยากได้รหัสนะครับกดไลค์ถึงสองร้อยไลค์แล้วก็เม้น ยู ไอ ดี พร้อมกับลิงก์เฟซของตัวเองไว้นะครับผมจะทำการสุ่มไปแจกนะครับอืม อันนี้เป็นส่วนของท่าทางนะครับท่าทางเอ่อซอมบี้นั่นเองนะครับ นี่เห็นไหม อย่างเท่เลย ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแรงสี่สี่กันบ้างนะครับว่าตอนนี้ ผู้คนเขาติด top อะไรกันแล้วนะครับ อ่าผมลืมบอกไปนะครับใครที่มีบัตรสร้างห้อง อยากจะหนึ่งหนึ่งกับผมก็ทักมาเฟซส่วนตัวได้เลยนะครับผมพร้อมเสมอนะครับ นี่นะครับ ใครที่มีบัตรนะครับสามารถทักมาบอกผมได้เลยนะครับทักมาหาผมนะครับว่าอยากจะหนึ่งหนึ่งกับผมอะไรอย่างนี้ได้เสมอเลยนะครับผม รับคำท้าอยู่แล้วนะครับผมคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายทุกคนนะครับ